สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มารดน้ำต้นไม้ในสวนกันนะคะ พาเพื่อนๆมารดน้ำต้นไม้ในสวน เดี๋ยวจะให้ดูพืชผักผลไม้ในสวนบ้านเรานะคะ ซึ่งก็ได้ติดลูกติดผลออกผลให้เราได้กินมั่งแล้ว แล้วก็ในส่วนที่ยังไม่ได้กินก็กำลังบำรุงดูแลอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ส้มโอ ติดหลายรอบแล้ว แต่เหลือลูกนี้ลูกเดียว ที่ใกล้จะกินได้แล้ว เขาใกล้จะแก่แล้ว เหลือลูกเดียว แล้วก็อันนู้นรุ่นสอง รุ่นสอง อันนู้นได้มาอีกลูกหนึ่ง เขาร่วงอ่ะ ทุกคน เขาดูแลไม่เป็น ส้มโอดูแลไม่เป็น เขาร่วง พอลูกเท่ามะนาว เขาก็ร่วง อันนี้ก็เป็นมะกรูด มัมเบอรี่ มัมเบอรี่ อันนี้ตัดเขาลงไปเพื่อจะปลูกมะนาวขึ้นมาทดแทน อันนี้ก็เป็นตะลิงปิง ก็ตัดออกครึ่งหนึ่ง เขาสูงมาก พื้นที่เรามีน้อยทุกคน พื้นที่เรามีน้อยแต่เราปลูกต้นไม้เยอะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วนี่ก็ละมุด ละมุดพันกรอบใหญ่ นี่ติดเยอะอยู่ ติดเยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ ชอบอะไรก็จะหามาปลูกทุกคน นี่ แบ่ง แบ่งกับแมลงกิน เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดสารเคมีเลยนะ เราแค่บำรุงดิน บำรุงต้น โคนต้นด้วยปุ๋ยที่เราทำเอง นี่ค่ะ แล้วก็ มะละกอ มะละกอ มะละกอมีหลายต้นนะทุกคน มีหลายต้น ต้นที่เห็นไกลๆนู้น อันนั้นเนื้อกรอบนะ ทำส้มตำอร่อย คน เนี่ยเนื้อเขากรอบ นี่ค่ะ ตอนที่เราปลูกก็เป็นมะละกอพันธุ์กรอบทั้งหมดเนาะ แต่ไม่รู้ว่ายังไงเขากลาย เขากลายพันธุ์ เราก็จะให้น้ำเขาพอสมควรเนาะ ให้น้ำเขาพอสมควรจะไม่ให้เยอะ เพราะมะละกอเขาไม่ได้ชอบน้ำเยอะ นี่ปลูกคู่กันสองต้นนะคะ ปลูกคู่กันสองต้น เราก็ออกให้ทั้งสองต้นเลย นี่ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง นี่ได้เก็บขายมั่งแล้ว นี่ค่ะ ได้เก็บขายมั่งแล้ว มะละกอพันกรอบทั้งหมด แต่ว่ากลายพันธุ์ กลายเป็นไม่กรอบ <laughs> อันนี้เตรียม เตรียมเครื่องมือจะห่อฝรั่ง นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะทันแมลงไหม มีหลายลูกอยู่ที่จะห่อได้เนาะ มีห่อได้เรื่อยๆ จริงๆเขาห่อแบบนี้ก็ดีนะ เราก็มีกินเรื่อยๆ เมื่อกี้เก็บไปหนึ่งลูกแล้ว หวานกรอบมากเลยทุกคน ค่ะ มะม่วง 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 มะม่วงค่ะ มะม่วง นี่ ตัดกิ่ง ตัดกิ่ง บำรุงไว้ ทำเสาเขาไว้ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เขากำลังแตกยอดออกมา แต่กิ่งเนี้ยเป็นกิ่งที่ ที่ออกลูกนี่คือไม่ได้ตัดเขา เพราะเขาไม่สูงก็เลยไม่ตัด เขาก็เลยออกลูกออกมา แล้วก็รดน้ำบำรุงโคนต้นเขา เขาก็ได้ลูกออกมา สามฤดูกินสุกอร่อยมากทุกคน หวานหอม นี่ค่ะ เดี๋ยวอันนั้น เดี๋ยวเขาก็ออก เป็นสามฤดูนี่เขาจะออกทั้งปีนะคะเพื่อนๆ นี่ มันก็เป็นฝรั่งอีกต้นหนึ่ง เรามีสองต้นเนาะ เรามีสองต้น ก็คอยให้น้ำบำรุงดินไว้ เขาก็ออกให้เรากินตลอดเลย นี่ค่ะ นี่ จะได้กินแล้วนะ เราจะดูตรง ตรง ตรง ตรงเนี้ยค่ะ ใต้ก้นเขาเนี่ย เนี่ย จะได้กินแล้ว เนื้อกรอบหวานมากเลย เพราะเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ เป็นปุ๋ยน้ำที่เราทำเองเพื่อนๆ ค่ะ และโดยมากก็จะเป็นกล้วย สวนบ้านเราก็จะเป็นกล้วย นี่ กระรอกกินตั้งแต่เป็นหัวปลี เนี่ยค่ะ กินตั้งแต่เป็นหัวปลี ก็จะเหลือเครือประมาณนี้ พอเขาออกเป็นเครือแล้ว เป็นลูกแล้ว เขาก็ตามมากินลูกอีกทุกคน <laughs> เมื่อวานตัดกล้วยขายสองเครือ แต่เครือไม่สมบูรณ์นะ กระรอกกินได้มา หนึ่งร้อยสามสิบบาท สิบหวีร้อยสามสิบบาท ลูกอ้วนสวยมากเลยแต่กระรอกกิน อันนี้คืออันนี้รู้สึกว่าจะสมบูรณ์หน่อย แต่ยังไม่แก่นะทุกคน นี่ค่ะ จะมีรุ่นรุ่นรุ่น ไล่รุ่นไปเลย รุ่นไล่รุ่นไปเลย นี่จะให้ดู เครือนี้ นี่ค่ะ นี่นี่นี่ นี่ก็จะประมาณนี้ทุกคน เห็นไหม นี่นี่นี่เขาจะกินประมาณเนี้ย วันนั้นเราตัดลงมา เครือหนึ่ง เครือหนึ่งนะ เหลือยี่สิบลูก เราก็ตัดเป็นลูกๆเอามาบ่ม แต่กล้วยสวนเราอร่อยนะ พันธุ์มะลิอ่อง อร่อย หวานเนื้อแน่น เนื้อไม่เละนะ หวานเนื้อแน่น อร่อย แล้วผิวก็สวยด้วย เนี่ย เนี่ยเราจะเอาไว้กิน นะ นี่ก็มาบ่มใส่บาตรได้ ต้นนี้คือ ต้นนี้คือมะม่วง มะม่วงเบาใต้นะ แต่ปีนี้ไม่ติดเลยทุกคน เพราะว่า กล้วยเขางาม แล้วกล้วยเขาก็คุม เขาก็เลยไม่ได้อากาศ อันนี้เราตัดแต่งทำเสาไปรอบนึงแล้วนะ แต่พอเขาแตกยอดขึ้นมา แล้วเขาโดนกล้วยคุมอ่ะ เขาก็เลยไม่ติดลูกเลย แล้วก็ว่าจะตัดแต่งอีกสักรอบหนึ่ง แต่ช่วงนี้เนาะ เป็นช่วงหน้าแล้งแล้ว ถ้าตัด ตัดแล้วมันโล่ง มันก็จะดู ดูไม่สบายตา เราชอบอะไรที่มันเขียวๆ มองแล้วสบายตาสดชื่นดี นี่ค่ะ เนี่ย มี มีกินทั้งปีค่ะ ผลไม้บ้านเรา มีกินทั้งปี โน่นออกมากี่หวีก็ไม่รู้นะ ไม่เหลือเลยเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ย ไม่เหลือเลย กระรอกกินหมด <laughs> อืมค่ะ ผักผลไม้บ้านเรา อย่างละต้นสองต้นเราก็พอกิน พอกิน นี่ อันนี้มาจากเชียงรายเลยนะ ผักเชียงดา เนี่ยค่ะ กำลังแตกยอด กำลังแตกยอด ในสวนนู้นก็จะเป็นดอกไม้ เป็นดอกไม้ แล้วก็มี มะนาวปนนิดหน่อย <laughs> เป็นดอกไม้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็มีมะนาวที่เราปลูกในกระถาง นี่มะนาวที่เราปลูกในกระถางกำลังจะหมดรุ่น เดี๋ยวหมดรุ่นแล้ว เราก็จะแกล้งเขาอีกให้เขาออกได้ทั้งปี เนาะ เรามีสูตรแกล้งมะนาวนะคะทุกคน เคยทำคลิปไปแล้วเพื่อนๆ ไปย้อนดูได้นะคะในคลิปเรา ค่ะ ดอกไม้ที่บ้านเรา นี่ประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ะ ให้ชมความสดชื่นที่บ้านเรา ค่ะ นี่กำลังอนุบาลอยู่ พวงครามกำลังอนุบาลอยู่ค่ะ เข็มขาว ออกดอกนานแห้งแล้ว นุ่นพุ่มใหญ่ต้นแม่เขาพวงคราม ประมาณนี้นะคะทุกคน ขอให้มีความสุขสดชื่น กับวันหยุดพักผ่อนนะคะ ทุกๆคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเย็นลมแรงด้วย รักๆทุกคนค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืม กดติดตามไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ